จ้ามาเด้อจ้ามากินเกี๊ยวนำแม่ไหย่น้อยเด้อจ้ามื้อนี้เกี๊ยวเฮ็ดเองเกี๊ยวกุ้งนะคะเกี๊ยวกุ้งพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มนี่ก็ผสมไว้แล้วเดี๋ยววิธีการเฮ็ดจะให้เบิ่งนะคะแม่น้อยก็จะมีตัวแก้เลี่ยนคืองาคั่วกับพริกทอดที่ป่นแล้วนะคะส่วนตัวเกี๊ยวซ่าก็ดูตรงนี้แล้วกันนะคะเกี๊ยวซ่าไส้กุ้ง ใจเน้นๆแป้งบางกรอบ นุ่มออกกรอบแล้วก็นุ่มในนะคะกรอบนอกนุ่มในหน้าตาน่ากินไหม เห็นบ่คะ เอาล่ะค่ะจะลงมือลงไม้เลยนะคะเดี๋ยวมันจะเย็นแล้วมันจะไม่อร่อยพักเบรกพักยก มากินเกี๊ยวซ่ากันดีกว่าเกี๊ยวซ่าของแม่ไหย่น้อยนี่ ฮ้อนๆจุ่มน้ำจิ้ม สุดยอด ฮ้อน มือจับกับอะไรได้จ้ะฮ้อน กระดาษกระดาษกระดาษก่อน น้ำจิ้มอร่อย ไส้เน้นๆ ใส่กุ้ง เนื้อกุ้งเด้งดึงเด้งดึง ถ้าเลี่ยนก็นี่ค่ะ พริกขั่วกับงาที่ขั่วไว้พริกทอด พริกทอดแล้วก็ขั่ว พริกทอดแล้วก็ป่น กับงาขั่ว เข้ากันมาก แซ่บค่ะ กุ้งแน่นๆ ยึกดียึกดีเลย แตะพริกกับงา เกี๊ยวซ่า มันใส่ ฮ้อน แตะซอสแตะงาแตะพริก เคี้ยวถือกุ้งกึบกึบ เคี้ยวถือแป้ง กึบกึบ จิ้มซอส จิ้มพริก จิ้มงา กัด ใส่ เน้นๆ ไปกินของเขาก่อน ไม่ได้น้ำใจเจ้าของวะ ให้เองก่อน ใส่เต็มคำ แต่ว่า มันกินเกี๊ยวเกาะ เกี๊ยวซ่า ถ้าบ่ฮ้อนมันจะบ่แซ่บเนาะ บ่ได้อารมณ์ ฟินเวอร์ บอกเลยว่า กินคู่กับพริกกับงา และน้ำซอสของเรา บ่เลี่ยนเลยล่ะ แบบยังโอเคเลยนะ โอเค ใส่มือก็ได้มั้ย แต่ว่ามันคือฮ้อนแท้ ใส่เน้นๆ เต็มๆ ฮ้อน ร้อนๆ อย่างนี้มันต้องมีโค้กสักแก้วเนาะ พักเบรก พักเบรกงานบ้าน โค้กเย็นๆ อุตตะ แซ่บโพดแซ่บโพเข้ากันเวินเวอร์เวอร์เวิน นี่ อย่าอวดว่ามันกรอบมาก น่ากินไหมเนี่ย หอม ครับ สุดพลัง สุดพลังเติมพลัง งานบ้านรออยู่ เฝ้ากินเฝ้าไปเฮ็ดเวียก ขนาดกินอยู่ท้องยังฮ้องอุ๊กอุ๊กอิกอิก กินจนแก้มไข่แล้ว บ่าย 2 ครึ่ง ฟังเสียงแป้งโลด ถูบ้านเสร็จ ไปห้าง ซื้อของสิไปวัด วันเสาร์ โอ้ อิ่มเด้อพี่น้อง อย่าว่าเด้อ ตอนแรกที่เฮ็ดคิดว่า โอ้ สิอิ่มบ่น้อ เพิ่นว่าเด้ อย่าว่า นิดหน่อยแน่นในเนาะ แซ่บเวอร์ ยังอีกสามตอน ไว้กินมื้อแลงค่ะ อัดลงไปอีกบ่ไหว อิ่ม อิ่มแฮงแล้วมันสิขี้คร้านเฮ็ดเวียก เวียกบ่ทันแล้ว เอาละ ตามด้วยน้ำโค้ก ปกติบ่กิน ลองความกรอบของแป้งเด้อ ไป ไอ้จักตอนไปอะ กินน้ำโค้กลงไปแล้วก็สิเป็น ถามอีกตอนนี้ แม่พัดปาก เรียกว่าได้พี่น้องด้วยวันเด้อ น่ารักจากใจนะคะ เดี๋ยววิธีทำลงให้นะคะ อ้อ ฮ้อน รักนะ จุ๊บจุ๊บ